ที่นี่ตอบโจทย์ทุกอย่างเขาจะแนะนำและช่วยเหลือเราให้ตรงโจทย์ตรงจุดที่เราต้องการดีมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพนนะคะ วันนี้มาจัดฟันใสกับ Clearisma ค่ะ เคยจัดฟันมาแล้วค่ะ แล้วรู้สึกว่าฟันเริ่มห่าง พอห่างเราก็ไม่อยากให้ห่างมากกว่านี้ เราอยากจะรักษามันไว้นานๆ แล้วที่นี่ก็คือดีมากเลยค่ะ ตอบโจทย์ทุกอย่างก็คือไม่ต้องพบคุณหมอทุกเดือน ทำทุกอย่างผ่านออนไลน์ ซึ่งสะดวกมากๆเลยค่ะตอนที่เข้ามาพบคุณหมอนะคะ คุณหมอเขาจะวางแผนทำฟันให้เราเลยว่าฟันแบบนี้นะจะใช้เวลาเท่าไหร่ เข้ามาครั้งแรกก็จะเป็นการสแกนฟันก่อน ซึ่งดีมากทันสมัยมาก เครื่องมือดีมากๆเลยค่ะ ทำให้เราเห็นทุกอย่างว่าฟันเราออกมาเป็นลักษณะแบบไหน ทำออกมาแล้วคิดว่าต้องสวยมากๆแน่ๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือพบคุณหมอก่อน เคลียร์ช่องปาก สแกนฟัน ครั้งที่สองก็คือติดเครื่องมือค่ะ ครั้งที่สามนะคะ คุณหมอก็จะนัดเจออีกทีเพื่อจะถอดเครื่องมือแล้วก็ดูฟันต่างๆค่ะ ว่าฟันเราสวยขนาดไหน เรียงสวยขนาดไหน ซึ่งสะดวกมากๆเลย ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นค่ะ เป็นเคสรีวิว ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ จบจริงไม่มีเพิ่มนะคะ ของแถมเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องการดูแลเอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่างและบริการดีมากๆค่ะ มากันนะคะ จัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma ค่ะ